สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ อยากกินปลาหมอ เอามาแกงสักหน่อยนะฮะ อ่าพอดีเลี้ยงปลาหมอไว้ในสระ น่าจะได้เป็นปีแล้วแหละแต่ว่ายังไม่เคยมาจับกินเลย ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องหาเบ็ดกันตอนนี้ยังไม่มีเบ็ดเลยฮะ พอดีให้น้องไปซื้อเบ็ดมาแต่ยังไม่มีคันเบ็ด เดี๋ยว เราไปตัดคันเบ็ดไม้ไผ่เล็กๆกันนะครับ เพื่อที่จะเอามาตกในวันนี้ดูซิว่าจะได้ปลาไหม เนาะ ตามมานะครับผม เชิญครับ ได้มาแล้วนะครับคันเบ็ดของเรานี่นะฮะจะมารีวิวให้ดู คันเบ็ดไม้ไผ่นะฮะ ไม้ไผ่สั้นๆนี่แหละฮะดูสิ นี่ครับผม นี่เลย ต่อไปเราจะมา ผูกเบ็ดกันนะครับคือคันเบ็ดไม้ไผ่ของเรานะ
ครับนี่นะฮะ
นี่ฮะความยาวใช้ได้เลยครับผม อันนี้ไปใช้จริงได้นะครับนี่ผมจะเอาไว้ตกในบ่อของเราบ่อเล็กเนาะ ที่บ่อที่เสือยืดได้ทำให้ผมไว้แหละแต่ปลาตัวนี้ปลาเยอะเลยเนาะ
ครับ
แล้วก็นี่เบ็ดครับสิบบาทเดี๋ยวจะลองประกอบดูนะ เดี๋ยว ดูว่ามันจะได้ผลไหมวันนี้เดี๋ยวให้เสือยืดแกง แกงปลาเนาะแกงได้ไหมครับเนี่ย
ผม ได้ครับ
จัดไปมะเขืออะไรเราผักพืชผักเราก็มีแล้วนะครับ โอ้โห ตาจะมองเห็นร้อยสายเบ็ดไหมเนี่ย
นะครับไม่ลอยได้ไปนะเดี๋ยวเรียกลุงหวังนะครับ
น่าจะได้อยู่นะ
เดี๋ยวลอยไม่ได้เรียกลุงหวังนะครับ
ครับผม
เจ็ดสิบห้าปีครับ
นี่โอ้โห เอาแล้วตอนนี้พันกันแล้วเริ่มแรกกูว่าพันแล้วเอาเอาหมดแล้ว ได้นี่ไง
นี่ก็มาให้กำลังใจเลย
นี่ครับผมได้แล้วครับ เนื่องจากว่าเบ็ดมันขดขดมานะฮะมันพันกันมา ไม่เป็นไรครับเหลือแค่ไหนแล้วก็เอาแค่นั้นแหละ นี่เป็นไงเรียบร้อย จากนั้นเราก็ร้อยทุ่นครับทุ่น ร้อยทุ่นก่อน ทุ่นนี่เลยฮะเดี๋ยวเราค่อย เราค่อยนี่มาอีกทีนึงเดี๋ยวนะ อันนี้
ตาลุงหวังจะมาลอยให้แล้ว
<laughs> ครับ นี่นะครับผม อยู่ครับมันตกปลาหมอฮะไม่ได้ไปตกปลาชะโด <laughs> นี่ก็อยู่ นี่หนึ่งขั้นตอนนะครับผม โอ้ยุงกัดขาด้วย เดี๋ยวนะฮะสักครู่ เราต้อง ได้ทุนละ แต่ก็ ลืมไปเดี๋ยวฝั่งนี้ทำเบ็ดอีกตัวนึง นี่ครับอ่าสายตาใช้ได้อยู่ เบ็ดค่อนข้างใหญ่ๆนะ เบ็ดเดียว นี่ครับผม ไม่ได้มีดีแค่ลิ้นนะครับเออแล้วครับผม มีดีที่ฟันด้วย
วางวางยิ้ม
ไปด้วยกันเลย ไปเหมือนกันจะไปนอน
โอเคครับผมนี่นะฮะ ตัดก่อนหนึ่งท่อนนี่เรามาใส่ฝั่งนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวที่ตัดกันยาวตัดกันยึดซับกัน ครับเรียบร้อยนะครับเบ็ดของเรา ไม้ไผ่นะฮะนี่ครับแล้วก็ผูกเบ็ดและทุ่นเรียบร้อยนะครับผม นี่นะฮะเบ็ดตกปลาหมอของเราวันนี้วันนี้เราจะใช้เหยื่อเป็นอ่าหมูนะฮะ เป็นหมูหั่นชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตกในบ่อเล็กๆของเราที่เราได้เลี้ยงปลาไว้นะครับเพื่อเอามาแกงเย็นนี้นะครับโดยเชฟเสือยืดนะวันนี้นะจะเป็นแกงป่าใช่ไหม
ครับผม
แกงป่ามะเขือไหม
ครับผม
จัดไปครับผมโอเคครับครับผมเกี่ยวเหยื่อนะเป็นหมู แล้วนี่ครับ เป็นบ่อที่เราเลี้ยงปลาไว้นะ ไม่รู้จะกินจะกินเบ็ดหรือเปล่านะเพราะว่าเราไม่เคยตกเลยนะ มีปลาหมอปลากระดีแล้วมีรู้สึกมีปลากายด้วย แต่ผมว่ากินนะลองดูนะครับ ง่ายๆนะครับเนี่ยฮะการสร้างบ่อไว้อย่างนี้ก็คือ เพื่อที่จะ เก็บปลาไว้กินนี่แหละเราจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อเขาเป็นการประหยัดด้วยเนาะแต่เยอะเนาะ
ครับผม
ลองดูนะครับว่าจะกินไหม หาที่ย่อนกัน ไม่ว่าจะได้ปลาหมอหรือปลากระดีนะครับเราจะ เอาหมดนะ อุ้ย <laughs> ติดติด
ทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวพลาดเอาใหม่นะครับ เดี๋ยวก็บทความสำเร็จเองนะครับ
เรียบร้อยครับแล้ว
โอ้โห
ดูครับดูตัวนะตัวเอ้ยหลุดแล้ว หลุดแล้วสิ
มีถังมาปะตา
มีครับมีครับมี เฮ้ยตัวใช้ได้
ชูชูชูปลาดูนะครับ
ใช้ได้นะครับนี่
ปลาหมอครับ
ปลาหมอ เดี๋ยวเราคัดไซส์อีกทีนะครับว่า นี่นะครับหนึ่งตัวแล้วครับหนึ่งตัว นี่นะฮะ แค่นี้เราก็มีอาหารไว้ทานแล้ว อยากกินแกงปลาหมอใช่ไหมจัดให้นะ ไม่ว่าจะเป็นปลากระดีหรือปลาหมอเราเอาหมดนะ เดี๋ยวหย่อนที่เดิมก่อนเนาะ ตัวใหญ่หน่อยแล้วกัน ติด โอ้ ติดรากไม้ เห็นไหมฮะ
ทุกอย่างต้องย่อมมีอุปสรรคนะครับ เดี๋ยว
มาแล้วหนึ่งตัวครับผมมา เอาหมอไซส์สวย
จบเลย
ได้ช่วยไกลหน่อยลูก ได้แล้วหนึ่งตัว
เลี้ยงกันเลยอะ
เออซูมนะ ไม่ใช้เหยื่อหมักนะครับเหยื่อหมัก บอกว่าหมอนะครับไซส์ดีๆกันเลยวันนี้
เปิดเบ็ดไอ้เนี่ยสามรอบแล้วมันไม่ติดหรอ น่าจะเป็นที่เบ็ดปะ
ปลาไม่ตกลงน้ำ เห็นมาแล้ว
ฮะ เอาเอาก็ได้เอาก็ได้ หลายๆตัวนะครับวันนี้ตัวดีๆนะครับ